สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้นะคะข้าพเจ้ากับ Kung Chan นะคะ เดี๋ยวเรามาเดินเที่ยวนะคะ แถวนี้ค่ะ แถวนี้นะคะจะเป็นนารุโกะค่ะ จะตั้งอยู่บน นะคะ บนเนินเขานิดนึงนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ตุ๊กตาตัวนั้นค่ะนะคะ เป็นสัญลักษณ์นะคะโคเคชิ นะคะ เดี๋ยวเรา <laughs> สะดุดหินค่ะเหมือนจะล้ม <laughs> สะดุดหินค่ะ เพราะมันเป็นเนินเขาอะนะคะ แถวนี้นะคะ ก็จะเลยจะอยู่บนเนินเขานะคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นร้านค้าเมื่อสมัยก่อนนะคะ ทั้งแถบตรงนี้นะคะ จะขึ้นชื่อเรื่องอองเซ็งนะคะ แล้วจะบอกเพื่อนๆว่าข้าพเจ้าชอบอองเซ็งตรงแถวนี้มาก น้ำอองเซ็งนี่ถือว่าแบบ แต่ละที่จะไม่เหมือนกันนะคะ อองเซ็งที่นี่เขาจะแบบ คุณภาพเขาอะค่ะ ดีมากเลยค่ะ ถึงแม้แถวนี้นะคะ จะเป็นสถานที่เก่านะคะ แต่ว่าเขาดีมากๆ โอ้ เพื่อนๆค่ะ เจอนี่ค่ะ ใช่เลยค่ะ นี่ โอเคสั่งเช็คอินนะเฮ้ย สตาฟก่อนนะ 知らないかった
うん。お客さんじゃないかな。お客さん。
นี่ค่ะ เห็นไหมคะ เขาจะเป็นทางลงเขา เป็นเนินนะคะ เห็นไหมคะ แถบนี้นะคะ เนี่ยเป็นเขาๆทั้งนั้นเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ตรงนู้นนะคะ เพื่อนๆ เห็นไหมเอ่ย นี่ค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูตรงนั้น ตรงนี้นะคะ เมื่อก่อนน่ะ เขาก็มีชื่อเสียงนะคะ เกี่ยวกับพวกโรงแรมเรียวกังนะคะ จะเยอะมากนะคะ ส่วนตรงนั้นนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ตรงนี้ ตรงนั้นนะคะ แช่เท้าฟรีได้ค่ะ นะคะ นะคะ เห็นไหมคะ เวลาเช็คอินส่วนมากเขาก็ต้องเดินขึ้นเขากันอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ใช่เดินค่ะ หมายถึงว่าขับรถค่ะ ขับรถค่ะ เนี่ยค่ะ ร้านค้าเขาค่ะ เห็นไหมคะ ร้านค้าเขา
このまま
ど何？これこれはいเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ คือจากตรงนี้นะคะ เดินไปนู่นค่ะ แล้วเป็นสถานีรถไฟอะนะคะ เอ๊ะสถานีรถไฟอะค่ะ ที่ว่าจะไปที่ไหนต่อที่ไหนอะนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะโฮชิเดสกะ
これなんだろう。
หืม
足湯ないね。やめとこう。
เอ๊ะ 見たい
意味がない。ただタバコ吸うとこだけみたいです。
見てですかあ、そう。あ、違うよ。
足湯じゃない。
あ、
タバコ吸うとこだ、これ。
前はありますか？
ないですね、多分。
前ないですか？
どうでしょう。
うん。
わかりません。ここは多分違います。
あ、そう。
足湯はもっと向こうにあります。
昔はありますね。
多分違います。
あ、そう、違う。
ない。
本当？
単にタバコ吸うだけ。
あ、そう。多分昔ありますよ。
ないない。
あ、そう。あ、เพื่อนๆค่ะ ข้าพเจ้าต้องขอแก้ข่าวค่ะ บอกผิดค่ะ ตรงนี้ไม่ใช่ที่แช่เท้านะคะ เหมือนเขาประมาณว่ามานั่งพักสูบบุหรี่กันนะคะ
うん、ないな。
ไม่ใช่นะคะ นะคะ เห็นไหมคะแต่ตรงนี้ก็มีชื่อเสียงนะคะเรื่องเกี่ยวกับน้ำ แช่น้ำอองเซ็งอะค่ะเนี่ยแช่น้ำร้อนนะคะ มีคุณค่ามีเขาเรียกอะไรนะคะแร่ธาตุเข้มข้นมากค่ะเนี่ยค่ะคือชอบที่ โรงแรมแล้วก็ไอ้น้ำอองเซ็งที่แถวนี้ค่ะ ค่ะโรงแรมก็มีให้เลือกเยอะแยะนะคะ ค่ะ ไปที่ไหนส่วนมากนะคะเขาก็จะเป็นสัญลักษณ์นี่ค่ะของตุ๊กตาโคเคชินะคะตุ๊กตาไม้นะคะก็คือต้นกำเนิดนะคะทำอยู่แถวนี้ค่ะทำอยู่ในเขตแถวนี้นะคะ
ここにない。
ตุ๊กตาไม้ที่เขาสำหรับเด็กๆเล่นสมัยโบราณนะคะเขาใช้ไม้นะคะแล้วก็มา เนี่ยค่ะ มาทำเป็นตุ๊กตานะคะ ส่วนหน้าตาก็จะต่างกันออกไปนะคะใช่ ค่ะ นี่นะคะ มูกาชิเนะ
うん。
ร้านค้านี่ก็แบบเป็นร้านแบบ คนก็ พักกันเยอะเนี่ยค่ะเห็นไหมคะ ฝาท่อก็ยังเป็นประมาณอย่างนี้นะคะ ค่ะ เนี่ยค่ะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ในกล่องสีแดงนั่นคือหยอดตังเสียงหยอดตังนะคะ แล้วก็เหมือนกับขอเรื่องเกี่ยวกับอะไรคะไหว้พระไหว้เจ้า ขอพรขอโชคขออะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะคะเห็นไหมคะร้านขายเหล้านะคะก็ยังเป็นสลากของตุ๊กตาชิ ค่ะ โอ้小さい道欲しいですか？
まっすぐまっすぐまっすぐ。こっち駅、駅。こっち。
どこですか？
うん。
はい。เนี่ยค่ะตรงไปนะคะ โอ้โฮ
お土産屋さんがあるぞ。お土産屋さんがあるぞ。
นี่ร้านขายของฝาก
左もあったの。
อือหือ
バーいっぱいある。これ買いたいのはないな。
このから駅まではちょっと近いね。
うん、左側駅ですか。
อ๋อだけ
でさっきのとこ入れば駅です。
อ๋อ นี่ค่ะนี่เจอแล้ว อันนั้นคือที่สูบบุหรี่นะคะแต่ตรงนี้ค่ะอันนี้คือที่
雨足湯。足湯。
แช่เท้าค่ะแช่เท้าฟรีตรงนี้นะคะ ตรงนี้เขาอันนี้คง
はい、左側駅です。
ทำใหม่ นะคะ ตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะ ประมาณนี้ นะคะเลี้ยวซ้ายนะคะ ก็เป็นสถานีนี่เดี๋ยวให้ดูฝาท่อ น่ารักเชียว คาวาอิกาตา
なんか、うん、車の来なくてもいいか。
นี่นะคะ นี่นะคะ 駅はお名前駅はนารุโกะ 駅
鳴子温泉駅。
นารุโกะโกออนเซ็น
鳴子温泉。
อ๋อค่ะ สถานีตรงนี้นะคะนารุโกะ นารุโกะโคออนเซ็น
鳴子温泉。
นารุโกะออนเซ็นนะคะนารุโกะออนเซ็นค่ะสถานีชื่อสถานีโคสถานี นารุโกะโคออนเซ็นนะคะ
鳴子温泉。
นารุโกะออนเซ็นนี่ไงนี่ค่ะ นารุโกะออนเซ็น
足みんな入ってるね。
นี่นะคะ นี่ค่ะ นะคะ สวัสดีค่ะ